จุบันการส่งออกสินค้าจากประเทศไทยไปเมืองละครเพ็ง แขวงสาละวัน สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว หรือสปป.ลาว เป็นการขนส่งทางเรือผ่านด่านพรมแดนบ้านปากแซง ตำบลพะลาน อำเภอนาตาลจังหวัดอุบลราชธานี จึงทำให้ขนส่งสินค้าได้จำนวนน้อย เนื่องจากความไม่สะดวกในการเดินทาง ซึ่งจากการประชุมเรื่องการพัฒนาร่วมกันเพื่อเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน หรือ AEC ทั้งฝ่ายประเทศไทยและฝ่ายสปป.ลาว เห็นควรให้มีการจัดทำโครงการก่อสร้างสะพานข้ามแม่น้ำโขงบริเวณนี้ โดยในการศึกษาต้องพิจารณาถึงการพัฒนาเศรษฐกิจและการค้าระหว่างประเทศ เพื่อช่วยอำนวยความสะดวกในการเดินทาง รวมถึงเป็นการสนับสนุนยุทธศาสตร์ และการส่งเสริมการพัฒนาเศรษฐกิจการค้าชายแดนระหว่างประเทศ โดยแนวเส้นทางของโครงการเป็นการเชื่อมโยงจังหวัดอุบลราชธานี ประเทศไทย กับแขวงสาละวัน สปป.ลาว ตามแนวโครงข่ายถนนเศรษฐกิจใหม่ คู่ขนานตะวันตกตะวันออก จากเมืองทวาย ในสาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมาด้านตะวันตก ผ่านมายังจังหวัดอุบลราชธานี และแขวงสาละวันไปสู่ท่าเรือดานังในประเทศเวียดนาม ด้วยระยะทางเพียง 147 กิโลเมตร
When you say my name, I feel tight in my chest.
พัฒนาร่วมกันขึ้นมาเพื่อว่า ในระดับอำเภอเราจะได้มีเป้าหมาย และก็มาตรฐานการทำงานมีเข็มทิศในการเดินทางร่วมกันนะครับตอนนี้ ในภาคชุมชนนะครับในอำเภอกุดข้าวปุ้นนะครับ วิถีชีวิตยังเป็นแบบดั้งเดิมอยู่ปลูกผักเลี้ยงสัตว์ก็ยังแบบดั้งเดิมอยู่นะครับเราอยากมีเป้าหมายว่าเราจะเปลี่ยนจากเกษตรปศุสัตว์นี้เป็นเกษตรพาณิชย์ ให้เป็นธุรกิจมากขึ้น เติมเต็มด้วยสามารถผลักดันให้กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวในตัว แหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรแหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์แหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมเป็นต้นนะครับ สำหรับ แนวคิดนะครับที่เราจะก้าวไปนะครับภายใน4 ปีนี้นะครับเราจะ ผลิตสินค้าและบริการนะครับที่มีเอกลักษณ์ของเราเองคำว่าเอกลักษณ์ของเราเองเราต้องสร้างขึ้นมาหนึ่งคือสวย นะครับ สวยตรงนี้คือว่า เนื่องจากเป็นนะครับจะต้องได้รับมาตรฐานนะครับ ถูกนะครับเราผลิตเองนะครับเราต้องถูกกว่าท้องที่อื่นที่จะมาขายให้เราเราที่จะออกได้ต่อเนื่องได้รับรองมาตรฐานซึ่งก็จะ ผลักดันให้มีตลาดทั้งในระดับอำเภอต่างอำเภอแล้วก็ ต่างประเทศเรามองไปที่ว่าวัวหมูที่ส่งไปทางจีนอยู่แล้วแล้วก็ ไก่ที่ส่งไปทางเขมรอยู่แล้วนะครับ ทีนี้ ยังไงเราถึงจะไปถึงเป้าหมายแล้วก็วิสัยทัศน์ที่เราคาดไว้ ถ้ามองในการทำงานในอำเภอกุดข้าวปุ้นนี้แล้วมีส่วนงานอยู่ทั้งหมด3ส่วนร่วมกันที่จะร่วมผลักกันได้คือ1ก็คือในภาคประชาชน2ก็คือภาคเอกชนพ่อค้านักธุรกิจ3ก็คือหน่วยงานของราชการนะครับในส่วนของภาค ประชาชนนะครับแนวทางการปฏิบัติที่คาดหวังไว้นะครับว่าเราจะเอากลุ่มอาชีพที่มีอยู่ในอำเภอกุดข้าวปุ้นนะครับมาจดทะเบียนเป็นวิสาหกิจชุมชน เหตุผลที่เป็นวิสาหกิจชุมชนเพราะว่าการจัดการส่งเสริมสนับสนุนในภาครัฐ เขาเน้นมาตรงจุดนี้แหละข้อแรกครับข้อที่2ก็คือมันมีระบบระเบียบแบบแผนชัดเจนมีข้อบังคับมีบัญชีรายรับรายจ่ายก็เท่ากับว่าฝึกเป็นนักธุรกิจเบื้องต้นนะครับเป็นนักธุรกิจเบื้องต้นดีกว่าทำส่วนตัวนะครับพอเราตั้งเป็นวิสาหกิจขึ้นมาแล้วเนื่องจากวิสาหกิจเป็น บุคคลธรรมดา ในการจัดทำธุรกิจการซื้อขายก็จะติดขัดดังนั้นก็จะรวมทุกวิสาหกิจในอำเภอกุดข้าวปุ้นมาเป็นเครือข่ายวิสาหกิจเสร็จแล้วเอาเครือข่ายวิสาหกิจเป็นตัวแทนของวิสาหกิจในอำเภอกุดข้าวปุ้นไปจดทะเบียนนิติบุคคล เราก็สามารถเข้าถึง แหล่งทุนหรือไม่ตลาดที่สูงขึ้นอย่างนี้เป็นต้นนะครับเมื่อเราจัดตั้งกลุ่มวิสาหกิจขึ้นมาแล้วเราก็นำร่องครับ ให้แต่ละตำบลผลิตสินค้าขึ้นมา สินค้าและผลิตภัณฑ์ขึ้นมา ซึ่งตามจุดแข็งของแต่ละตำบลเองซึ่งหนึ่งตำบลน่าจะผลิตขึ้นมาอย่างน้อย10 อย่าง เรามีอยู่5ตำบลเราก็จะมีสินค้าจำหน่ายในชุมชนเราอยู่50 อย่างอย่างน้อยนะครับต่างอำเภออีก50คือนำร่องก่อนให้สำเร็จก่อนนะครับมากกว่าแต่ตัวอื่นก็ทำตามอย่างเช่นโนนสว่าง ปลูกถั่วอย่างนี้ครับ น้องคณะก็ไปปลูกถั่วในเครือข่ายของโนนสว่างก็ได้แต่จะต้องลงทะเบียนด้วยกันในกลุ่มเดียวกันจะได้วางแผนการผลิตวางแผนการตลาดได้ถูกต้องและแม่นยำนะครับไม่ล้นตลาดสินค้าที่เราผลิตออกมาก็จะต้องมีเอกลักษณ์ที่พูดถึงก็คือดีสวยถูกต่อเนื่องและได้รับรองมาตรฐานซึ่งตรงนี้มันไม่ใช่เรากำหนดขึ้นมาผู้บริโภคทุกคนที่จะบริโภคสินค้าหรือผลิตภัณฑ์ต้องการทั้ง5ข้อนี้แน่นอนนะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับจะส่งเสริมอะไรเราจะเอาตลาดนำการผลิตนะครับตลาดมีถึงจะให้ชาวบ้านทำอย่างนี้เป็นต้นนะครับในส่วนของภาคประชาชนนะครับอันนี้สินค้าที่มีอยู่แล้วในรอบด้านเรานะครับ แล้วก็นี่ก็เป็นเกษตรนะครับปศุสัตว์นะครับที่เห็นกันนะครับแล้วก็ผ้าไหมของนนสว่างนะครับแล้วก็พวกเครื่องจักสานนะครับที่มีในชุมชนนะครับคณะทำงานที่2ก็คือภาคเอกชนพอเรามีคนผลิตแล้วเราก็จะต้องมีคนจำหน่าย นะครับดังนั้นเราต้องผลักดันนักธุรกิจที่อยู่ในพ่อค้าที่อยู่ในอำเภอกุดข้าวปุ้นหรือนักธุรกิจใหม่เริ่มเข้าสู่ระบบก็คือจดทะเบียนพาณิชย์ห้างหุ้นส่วนบริษัทแล้วรวมกัน ถ้าเป็นระดับจังหวัดก็เรียกหอการค้าจังหวัดนะครับแล้วเรียกหอการค้า อำเภอนะครับเอาทุกอย่างมารวมกันแล้วตั้งประธานขึ้นมาหนึ่งกลุ่มนะครับพอได้ขึ้นมาแล้วก็ หาที่จำหน่ายสินค้า นะครับก็คือจะเป็นตลาดสดหรือศูนย์จำหน่ายสินค้าเหมือนตะการโมเดลที่ผมใช้คำว่าตะการโมเดลเพราะว่าผมมาอยู่บ้าน1 ปีนี้บ้านเราถ้ามีบุญมีงานตี 2เขาจะไปที่ตะการทันที ไปซื้อวัตถุดิบมาประกอบอาหารเลี้ยงพระทำบุญ นะครับทำยังไงเขาจะไม่ไปที่ตะการเขาจะอยู่กุดข้าวปุ้น เราต้องเอาสินค้าที่ชาวบ้านผลิต50 อย่างนี้มารวมจุดใดจุดหนึ่ง นะครับโดยให้นักธุรกิจเป็นคนบริหารจัดการภาคเอกชนนะครับเสร็จแล้วก็สินค้ามือสองตรงนี้ม่วง30โมเดลเหมือนกันครับถ้วยหม้อมุ้งหมอนทุกวันนี้บ้านที่กุดข้าวปุ้นคุยกันคือไปบ้านไผ่ นะครับคือไปเป็นรถเลยนะครับขนกลับมาเป็นรถ ยังไงเราถึงจะมีอยู่ที่กุดข้าวปุ้นเรานะครับนี่คือจุดของภาคเอกชนแล้วก็สถานบริการต่างๆไม่ว่าปั๊มมันขนส่งร้านอาหารกาแฟเรามีอยู่แล้วเราแค่ระดมเข้ามาในกลุ่มเป็นก้อนนะครับ ในส่วนของภาคเอกชนนะครับที่เล็งไว้ตอนนี้ก็คือที่แจ้งความจำนงคร่าวๆนะครับแต่เรายังไม่ระบุนี่คือเป็นร้านเฉยๆก็คือตรงร้านสิงโก ร้านสิงโกนี้จะ เสนอในลักษณะก็คือจะทำเป็น ร้านจำหน่ายผลิตภัณฑ์ชุมชนให้เพราะเขาทำตลาดเอกชนอยู่แล้วแต่ปรับปรุงให้เข้ามาตรฐานตามรูปแบบของทางอำเภอดำเนินการนะครับแล้วก็ในส่วนร้านค้าถนนเส้นนี้เส้นหน้าธกสนะครับถ้าตามผังนะครับ ตรงนี้เราน่าจะมีตลาดขายสินค้าถูก ตลาดโรงเกลือ สระบุรีก็มี โรงเกลือกุดข้าวปุ้นจะมีได้ไหมสำเพ็งโคราชมีสำเพ็งกุดข้าวปุ้นพอจะมีได้ไหมนี่คือโจทย์ของกลุ่มนักธุรกิจที่จะเอาสินค้า โรงงานสินค้ามือสองสินค้าจากจีนมาลงขายเพื่อว่าดึงผู้บริโภคเข้ามาในอำเภอนะครับ ในส่วนของภาครัฐในส่วนนี้เราไม่ซีเรียสเพราะว่าอำเภอกุดข้าวปุ้นเศรษฐกิจดีตรงนี้เพราะว่าโครงการของภาครัฐต่างๆไม่ว่าจะในส่วนของปกครองส่วนของเกษตรของปศุสัตว์ท่านดำเนินการได้ดีเยี่ยมแล้วนะครับก็ส่วนใหญ่ก็หนึ่งสวัสดิการภาครัฐนะครับกระตุ้นเข้ามาหน่อยถ้านักธุรกิจลงทุนร่วมกับโครงการของอำเภอลดหย่อนภาษีได้ไหมเป็นโจทย์นะครับสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำของธกสของออมสินที่มีอยู่เราสามารถเอากลุ่มอาชีพที่เราตั้งขึ้นหรือนักธุรกิจที่อยากดำเนินธุรกิจนี่เข้าถึงได้ง่ายขึ้นไหมนะครับการอบรมสัมมนามีอยู่แล้วนะครับการเข้าถึงแหล่งงบประมาณระดับกลุ่มจังหวัดนะครับระดับประเทศหรือแม้แต่การตั้งงบประมาณขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจะต้องมาตั้งให้เข้าสู่แผนยุทธศาสตร์บางส่วนเพื่อให้มันเดินเร็วขึ้นแทนที่เราจะไปพัฒนาแค่ตำบลเราลองว่าอำเภอบอกว่าจะเอาตรงนี้เป็นแลนด์มาร์คหนองคณะกุดข้าวปุ้นกบินช่วยมาสร้างตรงนี้ให้เราได้ไหมอย่างนี้เป็นต้นเราก็ไปดูข้อกฎหมายกันว่าการที่จะเอางบหลวงไปสร้างในที่ของเอกชนเราจะดำเนินการอย่างไรนั่นคือโจทย์ที่จะคุยกันต่อไปนะครับ ทีนี้ในสามส่วนที่ผมพูดถึงคณะทำงานเมื่อกี้สามส่วนคณะทำงานก็คือภาคประชาชนภาคเอกชนและก็ราชการเราจะรวมกลุ่มกันมาเป็นคณะการร่วมภาครัฐเอกชนหรือเรียกว่ากรอ.กรอ.จะประสานระหว่างเครือข่ายวิสาหกิจชุมชนภาคประชาชนหอการค้าหรือนักธุรกิจคือภาคเอกชนกับภาคราชการให้ประสานงานกันได้ให้ประสานงานกันได้ซึ่งกรอ.นี้ก็จะตั้งขึ้นจากคณะกรรมการทั้งสามส่วนนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะผลักดันเรื่องของเศรษฐกิจและสังคมของอำเภอกุดข้าวปุ้นในคณะนี้นะครับ ถามว่ากรอ.ทำอะไรโจทย์ของกรอ.ที่สำคัญตอนนี้ก็คือว่าเราต้องสร้างจุดท่องเที่ยวเช็คอินแลนด์แลนด์มาร์คขึ้นมาสักจุดหนึ่งนะครับคร่าวๆแนวปฏิบัติที่ผมนะครับดูตอนนี้คือที่พยายามนำเสนอก็คือว่าเรามุ่งเน้นไปที่สะพานมิตรภาพแห่งที่6นะครับสองคอนไปลาวออกสู่เวียดนามนะครับ สะพานตรงปากแซงเราเนี่ยแหละครับ เราก็ตอนนี้มีอีกโครงการหนึ่งนะครับของจังหวัดนะครับตรงนี้เป็นโครงการอุตสาหกรรมเพื่อสังคม นะครับใช้งบประมาณของกลุ่มจังหวัด 6,000 กว่าล้านบาทนะครับในการเลี้ยงสุกรครบวงจร นะครับทั้งจังหวัดอุบลจะมีอยู่ทั้งหมด17 ฟาร์ม17 ฟาร์มนะครับทั้ง17 ฟาร์มนี้ครบวงจรก็คือจะมีการวิสาหกิจชุมชนเลี้ยงสุกรมีแปลงปลูกข้าวโพดมีโรงงานแปรรูปสุกรมีโรงงานผลิตอาหาร นะครับ4 อย่างนะครับ ซึ่งนี่แผนผังคร่าวๆนะครับที่ดำเนินการซึ่งมองว่าที่ผมมองตอนนี้ก็คือว่า พื้นที่ตรงนี้ นะครับก็คือตัวที่แปรรูปสุกรนี่ น่าจะอยู่ในอำเภอกุดข้าวปุ้นเพราะโรงงานอยู่กลาง